ป๋าเทพเนี่ยโด่งดังเพราะการขายความไร้สาระนะ นะคุณมีแต่เรื่องไร้สาระนะทำให้คนขำไปวันๆนั่นเอง สาระไม่ค่อยมีมีแต่บันเทิงนะ ป๋าเทพมีคนมีชื่อเสียงนะ แต่เรื่องบางเรื่องป๋าเทพไม่รู้ ป๋าเทพคนหุบปาก อดีตที่ผ่านมาป๋าเทพมีกินมีใช้เพราะประชาชนนะ ฉะนั้นอย่าด่าประชาชน นะครับ นะเป็นดาราอย่าเสือกด่าประชาชนประชาชนวิจารณ์เนี่ยก็ต้องทนครับ เพราะอาชีพคุณถ้าไม่มีประชาชนคุณไม่มีแดกเอาแค่นี้เลยกันเนาะฉะนั้นป๋าเทพ หุบปาก เออ นะครับ ป๋าเทพทำธุรกิจแล้วก็เจ๊งใช่ไหมครับ เห็นหรือยัง การมีชื่อเสียงการเป็นคนดังไม่ได้หมายว่าคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะ นะผมเห็นแวบๆอยู่ด่าๆผมขี้เกียจดูผมกดทิ้งนะ ดังนั้นนายกคนนี้ถ้าป๋าเทพบอกว่าเก่งนะก็เหมือนป๋าเทพนะ ครับเล่นตลกนะขายความไร้สาระจนรวยนะ แต่พอจะเอาที่สาระนะ นะ ทำธุรกิจเจ๊งหมดไงเห็นไหม เพราะเรื่องมือเรื่องมันสำหรับมืออาชีพไม่ใช่มือสมัครเล่น นะ เออนั้นแก่แล้วก็อย่าเลอะเทอะ เอาธุรกิจตัวเองให้รอดแล้วกันวันนี้มีงานแสดงหรือเปล่า มีงานให้แสดงหรือเปล่า เออธุรกิจอะไรล่าสุดขายขนมเปี๊ยะเจ๊งหรือยัง เออนะครับ เรื่องบางเรื่องไม่เสือกดีสุดนะครับ นี่พูดด้วยความเคารพถ้ามีปัญหาจะด่ามาก็ได้ผมรับประกันไม่ฟ้องกลับนะครับผมถือว่าโอเค fair game นะเออให้อย่าด่าประชาชนครับ กระจอก อย่าเลียให้มากนะ วันนี้คนตายเป็นเบื่อ เออ นะ บอกได้นะนี่ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเยอะกว่านี้เดี๋ยวนั้น ผมรอแล้วกัน ถ้าป๋าไม่พอใจผม จัดมาเลยนะสักคลิปหนึ่งยาวๆเดี๋ยวสวนให้ ถ้าป๋าเหงานะเดี๋ยวจัดให้ แต่ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไหมครับพี่น้องพอเนาะเรื่องป๋าเทพ บางทีแกไม่มีความรู้อ่ะ แกความรู้ต่ำ แต่ว่าโอเคด้วยพรสวรรค์ของการเป็นศิลปิน ก็เล่นตลกฮาดีนะครับหน้าตายอะไรนะมีมุกรับมุกเล่นมุกอะไรได้เร็วนะครับแต่ว่าในเรื่องการบริหารมันคนละเรื่องกันครับ ป๋าเทพสอนใครไม่ได้หรอกครับป๋าเทพเล่นตลกให้คนสร้างเสียงหัวเราะดีแล้วครับอย่าทำให้คนเครียดเลยครับ